อยากมีเรียลิตี้เป็นของตัวเอง
เออ
จริงๆเรียลิตี้ของตัวเองคง ยังไม่กล้าขอเพราะว่าพออยู่คนเดียวไม่ค่อยมันต้องอยู่กับเพื่อนๆค่ะแต่ว่าของเดียนี่พลอยจะแบบว่ามันอาจจะแบบมี ไม่ได้เต็มที่เพราะว่ามันก็ติดขัดบางอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าถ้ามีติดต่อมาก็เรียก
ไม่คิดเราพร้อมเลยตอนนี้ว่างมากว่างมากใช่แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ว่าเขาสามารถแบบติดตามชีวิตของพลอยได้ทุกวินาทีจริงๆหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องมานั่งคุยเรื่องดีลกันอีกทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะก่อนหน้านี้มันก็อาจจะแบบว่าเขาต้องตามน้องเดียตามหลายๆคนอะไรเงี้ยบางทีเขาไม่สามารถมาแบบ 24 hour กับพลอยได้มันก็เลยบางอย่างก็มีอะไรที่มันแบบตกหล่นไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้ามันจะแบบ24 ชั่วโมงพี่พลอยจะอึดอัดไหมถ้ามีกล้องตามเราอ่ะ
เอาลูกใครเนี่ยฮะ จริงๆไม่ต้อง24ชั่วโมงหมายความว่าคือเขาบางคือก่อนหน้านี้มันมีพลอยก็มี storyline ของพลอยไงแต่ด้วยความที่ว่าเขาต้องดูหลายกองเขาอาจจะแบบตกหล่นไงแต่ถ้ามีซีซั่น2เนี่ยพลอยก็จะพยายามแบบให้เขามาถ่ายให้พลอยเต็มที่มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันเริ่มปลดล็อกไหมคะพี่พลอยเพราะว่าเราห่วงชีวิตส่วนตัวอย่างพอได้ทำอันนี้มันเริ่มแบบว่านิดนึงแบบเอ้ยเปิดได้
ก็ ตอนแรกก็มีเขินบ้างอะค่ะแต่ตอนหลังก็เหมือนแบบว่าเราก็ปล่อยจอยไปเราแบบ
ก็ปล่อยจอยสิก็ปล่อยจอย ก็ปล่อยจอย ปล่อยจอย ให้เฉยๆแล้วเดี๋ยวเรากลับลูก
ไม่ให้เฉยไม่ว่า แล้วให้ผมมาแต่บ่ายสามทำไม ให้มาบ่ายสามทำไมถ้ารู้ว่าให้ดอกไม้เห็นพี่ๆเมื่อกี้ผมนึกว่าอยู่กันแค่5-6 คนไง
เอาเหรอเอาให้เราไปเลยลูกไปกลับ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
แม่น้องด้วย
พี่เดียพี่เดียพี่เดีย
ปล่อยจอยแหวนไหมแหวนไหมแหวน แม่มา สามต่อปล่อยจอยแล้วไงต่อแม่ปล่อยจอยปล่อยจอยเมื่อกี้เลย
เดี๋ยว
เมื่อกี้นี่คือยังไงคะ
เมื่อกี้เซอร์ไพรส์
เมื่อกี้ยังไงเมื่อกี้เรียลิตี้สุดๆเรียลิตี้ยิ่งกว่าเรียลิตี้อีกพี่พลอย
เดี๋ยวงงจริงอันนี้งงจริง
แม่หนูมีเวลาแป๊บเดียวนะเดี๋ยวนางต้องเข้ามาโชว์ใหม่
จริงๆเขาแบบมี feel หวานอะไรอย่างงี้ไหมพี่พลอย
กำลังงงเมื่อกี้อยู่ไง
เขาชอบทำเซอร์ไพรส์แบบนี้อยู่แล้วไหมคะพี่พลอย
ไม่มีชีวิตจริงพลอยเคยปล่อยอะไรให้เข้ามาแบบนี้เมื่อไหร่ไม่มีงง โอเคค่ะต่อค่ะ
ปกติแบบพี่โต้งเขามีแบบ feel หวานอะไรอย่างงี้ไหมพี่พลอย
ก็ เขาไม่ค่อยแบบโชว์คนอื่นขนาดนี้
เขาก็โดนหลอกมาเหมือนกันเมื่อกี้
แต่ว่าใดๆเขาน่ารักนะพลอย
เขาน่ารักนะคุณนาง พี่พลอยดูเสียอาการมากเลย
เมื่อกี้แบบปล่อยจอยแล้วไงต่อนะไปไม่ถูกเลยเหรอแม่
ไปไม่ถูกเลยเมื่อกี้นะ
อย่างนี้มันจะมีลุ้นข่าวแต่งงาน
มันยังอาจจะคำว่าแต่งงานมันอาจจะแบบ อาจจะเร็วไปสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่บอกว่าตอนเด็กๆอะพลอยเด็กจนโตพลอยไม่ได้คาดหวังเรื่องการแต่งงานแต่พลอยอยากมี partner อยากมีครอบครัวที่อยู่กับเราไปตลอดวันนี้ดีพรุ่งนี้ดีก็โอเคแล้วเพราะว่ามันไม่มีใครรู้อนาคตได้เลยสักบางคนแต่งงานไปอนาคตเลิกกันก็มีแต่พลอยรู้สึกว่าถ้าวันนี้เรา ยังได้อยู่ด้วยกันอยู่พรุ่งนี้เรายังได้อยู่ด้วยกันอยู่แค่นี้พอแล้วค่ะวัย40ขอแค่นี้โอเคแล้ว happy
แสดงว่าตัวพี่
ค่ะ
พลอยเองก็แบบไม่ได้หมายว่าจะต้องแต่งงานจัดงานแต่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
จริงๆเราณจุดนี้อายุขนาดนี้คงไม่ได้มายแล้วจริงๆมันผ่านอะไรมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่ถึงบอกว่าขอแค่มีวันนี้แล้วพรุ่งนี้ยังมีเขาอยู่กับเรา โอเคค่ะ happy แล้ว
แม่ค่ะเดี๋ยวนาง คุณแม่ต้องไปโชว์ต่อค่ะ
เดี๋ยว
ไปโชว์ต่อแล้วแม่
ให้พี่พลอยการันตีความ
อีกคำถามเดียวอีกคำเดียวแม่
ให้พี่พลอยการันตีความคลั่งรักของพี่โต้งหน่อยว่าคลั่งรักจริงไหม
ใครข้างรัก
พี่โต้งคลั่งรัก
ก็ เขาว่าเป็นคนข้างรักก่อนพลอยเลยข้างรักตามเขา
คือตอนนี้แล้วตอนนี้ใครคลั่งมากกว่าคะพี่พลอยตอนนี้ใครคลั่งมากกว่า
ตอนนี้ก็พอกันน่ะเป็นติด skinship อ่ะ
ตัวมันต้องติดกันตลอดสิ
ได้มีมแล้วได้มีมแล้วเมื่อกี้นี้ก็คือ moment เขินจริงเมื่อกี้นี้เอาดอกไม้มาให้เขินจริง
งงไงไม่คิดว่าเขาจะเดินเข้ามาแล้วงงมาก
เขาก็โดนหลอกมาไง
โอเค น่ารักน่ารักเขาน่ารัก โอเคละ
ขอบคุณนะคะ
พี่พลอยค่ะพี่พลอยพี่พลอยกล้องนี้หน่อยค่ะพี่พลอย แม่ถ่ายภาพนิ่งแล้วแม่ไปเลยโอเคพี่พลอยกล้องนี้ค่ะพี่พลอยกล้องนี้นะคะ
เสียอาการเลยอ่ะ เสียอาการ
สวย
อ่ะแม่ไล่มองทุกกล้องเลยแม่ไล่มองทุกกล้องแม่ไล่มองทุกกล้องเราไปเลยหนึ่งสอง
ไม่ถูกอ่ะ
มาแม่ไป
ไปแล้ว
เอาพี่พลอยไหนเอาพี่ก่อน
ไปแล้ว ต้องไปโชว์